ใครบอก ใคร
ใครเขาบอกมึงมาเรา
เฮ้ยมึง
ไอ้ดง
เฮ้ยมึงก็บอก
โด้งมานี่
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นมึงฟังก่อนมันมี
กูบอกมึงว่ายังไงกูบอกแค่ ถ้าเกิดว่า สุรินยอฟื้น ให้มึงเนี่ยพามันเข้าเฝ้า
ขอเดชะ
กูไม่ได้บอกว่าจะคืนใครให้ มึงจะบัดนี้ทำไมวะ
กระซิบกระซิบเดี๋ยวมันได้ยิน
พระองค์ท่าน ที่กระหม่อมฉันพูดไปแบบนั้นเป็นเพราะว่าสุรินยอกำลังจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ย <laughs> ผู้หญิงคนเดียวจะฆ่าตัวตาย
ฝ่าบาทนี่เชื่อผมฉัน มันจะฆ่าตัวตายจริงๆพี่ค่ะ ถ้าเกิดไม่ห้ามมันเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วผมก็จะทำไงพี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เบล
ทำไมเขาล่ะ
ถุงเท้าเนี่ยมันถุงน่องมันเลอะเนี่ย
เออ
แล้วใครจะซักให้กูทีเนี้ย
เลอะเลยเนี่ย
เนี่ยเลอะไหมเนี่ย
ตีนพี่บิ๊กเขาเลอะเลยเนี่ย
อี
บอกเจ้าด้วยเอาปากกูคืนมา
มาจูบอะไรมึงพิศวาสเลยขนาดนี้
ไม่อยากจะพูดอยากจะด่าเลยเหี้ย
มึงด่าใคร
ใคร เนี่ยเครียด
ไปเลยปากดีนึกนะมึงนะ
ใจร้อนนังนะโงกุลเนี่ย
ตาปิดไปข้าง ไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้พูด
อยากจะรู้จริงๆของใครวะเนี่ยอยู่ตั้งแต่หัวค่ำแล้วไม่มีใครเอาเข้าเลย
ว่า
เอ็ดเปล่า
ไม่ใช่ของกู
ของเอส
ของเอส
ไม่รักษาของเอาแม่ง
ดีนะเพิ่งว่าเข้าไปมัน
สุรินยอ
พระองค์พระยาค่ะกระหม่อมฉันพร้อมแล้วกระหม่อมฉัน
หยุดก่อนหยุดก่อน
คิดถึงอาทิตยาใจจะขาดแล้วพระยาค่ะ
เฮ้ย เรื่องที่สั่งให้เข้าเฝ้า ถ้าฟื้นรู้สึกตัวเมื่อไหร่ เราเป็นคนพูดเองว่าให้เจ้าเข้าเฝ้าเราแต่เรื่องอธิตยา เราไม่ได้พูดและเราก็จะไม่คืนให้กับเจ้าด้วย <laughs> โดนเพื่อนหลอกแล้ว แต่ว่า ไหนๆก็มาแล้ว มีสิ่งของสำคัญ สำคัญกว่าอธิตยาซะอีกที่จะมอบให้เจ้าเก็บเอาไว้ นี่ แหวนต้นตระกูลของข้าเดมังยี
นานยังเนี่ย
นี่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
เก่ากึกเลย
รุ่นนี่รุ่นเก่าต้นตระกูลให้เอาไว้
นี่แหวนคนพ่อคนแม่เจ้า
เฮ้ย
อันนี้มันเป็นภาษาชาวบ้านโกงมันไม่เข้า
เกิดมึงก็เนี่ยต้นตระกูลไปก็หมดแล้ว
ต้นตระกูลไม่รู้จักรู้แต่
สุรินยอ อธิตยา เป็นสมบัติของข้า ข้าคืนให้เจ้าไม่ได้ เพราะข้ารักนางมาก
นี่
แต่ของสิ่งนี้ คือตัวแทนของข้าเดมังยี ข้าจะขอมอบแหวนนี้ให้เจ้าเก็บเอาไว้ รับไป
รับไป
เฮ้ย แหวนเจ้าไม่เอาหรือไงวะรับไป ไม่เคยให้ใครเลยนะ
นี่ นอกจากผู้หญิง
ค่ะ ผู้หญิงอะไร
เปล่าบอกว่าเก็บผู้หญิงไว้ให้แหวนไง ผู้หญิงสำคัญกว่า
มันสำคัญกับชีวิตเรา และต่อไปนี้จะสำคัญกับชีวิตของเจ้าด้วย จำไว้นะ แหวนที่เราให้ เก็บไว้ให้ดี ยามเห็นหน้าเจ้า เราต้องเห็นแหวนถ้ายามใด เจ้า ไม่มีแหวนวงนี้อยู่ในมือของเจ้าแล้วก็วันนั้น กูจะตัดหัวมึงโชคดี
เดี๋ยวสิ